โรงเรียนนางรองพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 137 หมู่ 12 ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ มีผู้บริหารโรงเรียนคือ นางสารภีเลไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอายุบขานสยามประโคน นางอรพินขุนเพ็ง และนางจิดาภายี่รำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนนางรองพิทยาคม มีนโยบายส่งเสริมนักเรียนเรียนดี มีน้ำใจ กิจกรรมดีเด่น ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของโรงเรียน และนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ สร้างกำลังใจ ความภูมิใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนทั่วไป แบ่งเบาภาระแก่ผู้ปกครอง โรงเรียนจึงได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนนางรองพิทยาคม ได้แก่ ทุนเพชรนางรองพิษสำหรับนักเรียนที่สอบได้ลำดับที่ 1-8 ของโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนนางรองพิทยาคม และจะได้รับทุนต่อเนื่องทุกปี ปีละ 1,000 บาท เมื่อมีความประพฤติดี รักษาผลการเรียน ไม่ต่ำกว่า 3.00 และต้องสมัครเรียนในรอบแรกเท่านั้นค่ะ สำหรับนักเรียนที่มีฐานะทางบ้านขาดแคลนทุนทรัพย์ มีความประพฤติดี มีผลการเรียนเฉลี่ยลำดับที่ 1-15 ของสายชั้น ก็จะได้รับทุนเช่นกัน และรวมถึงทุนสำหรับนักเรียนที่ทำคุณประโยชน์ สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน และมีผลการเรียนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2.5 ค่ะ ซึ่งเป็นนโยบายที่สร้างขวัญและกำลังใจ แบ่งเบาภาระให้แก่ผู้ปกครองได้พอสมควร ควบคุมติดตามโดย คณะครูทีมงานแนะแนวโรงเรียนนางรองพิทยาคมค่ะ
กองทุนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนนางรองพิทยาคม ใช้ชื่อย่อว่า กพส นรพ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า The Education Development Fund of นางรองพิทยาคม School คำขวัญกองทุน สนับสนุนการจัดการศึกษา พัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษา กองทุนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนนางรองพิทยาคม ได้เริ่มก่อตั้งจากแนวคิดร่วมกันระหว่าง คณะครูโรงเรียนนางรองพิทยาคม และคณะคหบดีชาวอำเภอนางรอง โดยได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2544 นำโดย นายไกรลาศกุลวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนางรองพิทยาคมในขณะนั้น นายจำนงเลาหะสิริวงศ์ เป็นประธานที่ปรึกษากองทุน นายยงศักดิ์ตั้งจาตุรนต์รัศมี เป็นประธานกองทุน และนายสมศักดิ์วัฒนานนท์เสถียร ได้ชักชวนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินเพื่อตั้งเป็นกองทุนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนนางรองพิทยาคม และมีผู้มีจิตเมตตาได้ร่วมบริจาคเงินเข้ากองทุนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์ของกองทุนดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และศิษย์เก่าของโรงเรียนนางรองพิทยาคม 2. เพื่อส่งเสริมพัฒนางานด้านวิชาการ และคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนนางรองพิทยาคม 3. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนทุนการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาและอุดมศึกษา 4. เพื่อบำเพ็ญการกุศล สาธารณประโยชน์ และจัดเป็นทุนอาหารกลางวันแก่นักเรียนที่ขาดแคลน 5. เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจด้านสวัสดิการแก่สมาชิก ครู และบุคลากรโรงเรียนนางรองพิทยาคม ปัจจุบัน ประธานกองทุนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนนางรองพิทยาคม คือ นายสมหวังไทยศรีวงศ์ กองทุนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนนางรองพิทยาคม มีทุนการศึกษาที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและเป็นปึกแผ่น สามารถใช้ดอกเบี้ยของกองทุนจัดสรรเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนได้ในระดับหนึ่ง ถือได้ว่าคณะกรรมการกองทุนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนนางรองพิทยาคม และผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันดำเนินการเพื่อกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ ส่งเสริมการศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนนางรองพิทยาคม อย่างน่ายกย่องและชื่นชมตลอดไป
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่เหมือนใครใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอได้รู้แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งใด จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร